วิธีดูแลและป้องกันปั๊มน้ำของรถยนต์ในรถยนต์ของท่านนั้นเสีย เป็นเรื่องราวที่ท่านสามารถทำเองได้ ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ท่านฟังผมให้จบ แล้วจากเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ฟังก่อนที่มันจะพัง พังแล้วมันเป็นเรื่องยากซ่อมทีหลายหมื่นบาท ก่อนที่เข้าเนื้อเรื่องวิธีการป้องกันด้วยตัวของท่านเองนั้น ป้องกันอย่างไร ผมอยากจะเรียนเชิญให้ท่านไปเรียนรู้หลักการทำงานของปั๊มน้ำนั้น มันทำงานอย่างไรกันแน่ หลักการทำงานของปั๊มน้ำของรถยนต์นั้นจะเกิดขึ้นและเริ่มต้นเมื่อคนขับนั้นทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ การทำงานก็จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ ใบพัดของปั๊มน้ำก็จะหมุน ภาพที่เห็นนั่นคือใบพัด การหมุนของใบพัดนั้นก็จะพัดพาของเหลวจากหม้อน้ำนั้นเข้าสู่เครื่องยนต์ทางท่อด้านล่าง เมื่อเครื่องยนต์หมุนหรือสายพานนั้นเริ่มหมุนเนื่องจากสายพานนั้นคล้องไว้ที่มูเล่ทำให้ปั๊มน้ำเกิดการหมุน การหมุนของปั๊มน้ำนั้นทำให้ของเหลวที่อยู่บรรจุอยู่ในหม้อน้ำนั้น เดินทางไปสู่โพรงของเสื้อสูบและโพรงของฝาสูบทันที โพรงของเสื้อสูบนั้นสาเหตุที่ต้องมีน้ำมุ่งตรงไปตรงนั้นก็เนื่องจากว่าเป็นการพัดพาเอาความร้อนจากการจุดระเบิดหรือความร้อนที่เกิดจากการสะสมของเครื่องยนต์นั้น ออกมา ทิ้งที่หน้าหม้อน้ำเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนจากน้ำที่มีสองสถานะ สถานะแรกก็คือเอาน้ำจากเครื่องยนต์ที่มีอุณหภูมิสูงไหลออกมาเปลี่ยนสถานะของน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นกว่า เพื่อจะไหลเข้าไปแทนที่น้ำของเครื่องยนต์ที่ร้อนนั่นเอง ประเก็นนั้นเป็นชิ้นส่วนชนิดหนึ่งที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างเสื้อสูบและฝาสูบที่ผมยกออกไปเมื่อสักครู่นี้ หน้าที่ของมันก็คือเป็นซีลป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วระหว่างที่ปั๊มน้ำนั้นเกิดการหมุน รั่วจุดประสงค์แรกก็คือไม่ให้น้ำนั้นรั่วไปเข้ากับห้องของเครื่องยนต์หรือห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์เอง รั่วจุดประสงค์ที่สองคือไม่ให้น้ำนั้นไหลเข้าไปในรูของน้ำมันเครื่อง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องมีประเก็น ประเก็นนอกจากป้องกันการรั่วของน้ำแล้วยังป้องกันการรั่วไหลของกำลังอัดที่เกิดในกระบอกสูบ ซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งสร้างพลังงานจากการจุดระเบิดในเครื่องยนต์ ที่เริ่มจากดูดอัดระเบิดคายของเครื่องยนต์สี่จังหวะเพื่อเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกลนั้น จะมีอุณหภูมิสูงเรื่อยๆนั่นเอง ดังนั้นประเก็นจึงเป็นหน้าที่หลักในการป้องกันไม่ให้เกิดการรั่ว เมื่อปั๊มน้ำทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของน้ำในเครื่องยนต์นั้นก็จะคงที่คือไม่ควรเกิน เก้าสิบ องศา เมื่ออุณหภูมิอย่างสมบูรณ์เกิดขึ้นในเครื่องยนต์แล้ว พัดลมก็จะต่อวงจรให้ทำงานนั่นเอง แล้วถ้าปั๊มน้ำในเครื่องยนต์ของท่านนั้นทำงานบกพร่อง สิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่บกพร่องจากการทำงานของปั๊มน้ำซึ่งทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นร้อนถึงขนาดเครื่องยนต์ overheat ได้นั่นเอง อันดับแรกเลยก็คือสายพานขาด สายพานคือเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่รับกำลังจากเพลาข้อเหวี่ยงเพื่อมาหมุนชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่นแอร์ไดชาร์จหรือแม้แต่ปั๊มน้ำนั่นเองที่เรากำลังพูดถึงกัน วิธีดูและวิธีการป้องกันไม่ให้สายพานขาดนั้น ก็ด้วยวิธีการก้มเข้าไปในเครื่องยนต์ เปิดฝากระโปรงออกมาแล้วยืนหันหน้าเข้าหาเครื่องยนต์ มองไปที่ตำแหน่งกลาง ตรงไหนที่มีใบพัดนั่นแหละมองเข้าไป ก็เห็นสายพานอยู่ วิธีการดูสายพานอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายก็คือจะมีร่องแบบนี้ร่องแตก เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเจอแบบนี้ให้ท่านรีบเปลี่ยน เพราะนี่คือลางบอกเหตุว่าสายพานของท่านนั้นใกล้จะขาดเข้ามาทุกที วิธีทำก็คือขับรถไปเปลี่ยนที่ร้านซ่อมที่ใกล้ที่สุดนั่นเอง อันดับถัดมาก็คือลูกปืนของปั๊มน้ำนั้นแตก ลูกปืนปั๊มน้ำแตก วิธีสังเกตง่ายๆ ก็คือเวลาท่านติดเครื่องยนต์แล้วเปิดฝากระโปรงดูนั้นจะได้ยินเสียงคลอกคลอกแคลกคลอกคลอกแคลกนั่นเอง นั่นก็คือเสียงของลูกปืน และที่สำคัญเมื่อลูกปืนนั้นชำรุดเสียหาย สายพานนั้นจะหมุนแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้องศาหรือไม่ได้ศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อลูกปืนแตกโอกาสที่น้ำกำลังจะรั่วนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ในไม่ช้า เพราะฉะนั้นนั่นคือลางสังหรณ์อันที่สองที่ทำให้ความร้อนของท่านนั้นเกิดขึ้นสูงได้ ลำดับที่สามที่ทำให้ปั๊มน้ำของท่านนั้นเสียก่อนกำหนดนั่นก็คือ ท่านเอารถยนต์ของท่านนั้น เอาสารที่เราเรียกว่าน้ำยาล้างหม้อน้ำนั้นเติมลงไป การล้างหม้อน้ำนั้นเป็นการหรือเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบปลายเหตุ การแก้ปัญหาแบบต้นเหตุนั่นก็คือการเติมสารหล่อเย็นเข้าไป เพื่อป้องกันตะกันไม่ให้เกิดในหม้อน้ำนั่นเอง ส่วนวิธีการเติมสารที่เราเรียกว่าการล้างหม้อน้ำนั้น เป็นการแก้ที่ปลายเหตุก็แล้วก็ถ่ายน้ำออก นั่นไม่ได้ช่วยให้ทำให้ท่านนั้น สามารถมีความร้อนที่ลดลงได้ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่า เคมีท่านเติมลงไปนั้นมีส่วนผสมของโซดาไฟ โซดาไฟนี้ไม่สามารถที่จะชะล้างตะกันหินปูนที่เกาะอยู่ในหม้อน้ำในระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกกัดมากที่สุดก็คือโอริงที่อยู่ในปั๊มน้ำรถยนต์ทุกคันจะมีโอริงอยู่ในปั๊มน้ำนั่นคืออันตรายถัดมาที่ท่านมองข้าม แล้วท่านไม่รู้ แล้วท่านก็นำรถไปล้างหม้อน้ำด้วยการเติมสารเคมีที่มีส่วนผสมโซดาไฟอย่างแรงลงไป นั่นคือที่มาของโอริงหรือปั๊มน้ำของท่านนั้น มีรอยรั่วออกมาทางช่องระบายของอากาศก็คือจุดนี้นั่นเอง สัญญาณเตือนที่จะบ่งบอกให้ท่านได้รับทราบได้ว่าปั๊มน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นเริ่มเสีย สิ่งที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือ เมื่อท่านจอดรถน้ำจะมีการซึมไหลออกมาลงพื้นในตำแหน่งหน้ารถ นั่นก็คือ จุดนี้นั่นเอง จุดนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศของปั๊มน้ำ ถ้าอยู่ในตำแหน่งของเครื่องยนต์จริงๆนั้นท่านไม่สามารถที่จะมองได้หรืออาจจะมองได้แต่จะเป็นการยากแต่ผมแนะนำให้สังเกตได้ง่ายๆด้วยตัวของท่านเองก็คือ จอดรถแล้วเปิดฝากระโปรง แล้วมองไปใต้ท้องรถน้ำก็จะมีหยดออกมา มองให้ดีนะครับไม่ให้น้ำแอร์หยด น้ำแอร์หยดนั้นจะอยู่ตำแหน่งด้านหลังแต่ถ้าน้ำของปั๊มน้ำหยดนั้นจะอยู่ด้านหน้าบริเวณกันชนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนั่นคือลางบอกเหตุว่าปั๊มน้ำของท่านนั้นเริ่มจะเสียแล้วให้ท่านระวังสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าปั๊มน้ำหนึ่งตัวนั้นมีอายุการใช้งาน ถ้าของติดมากับรถก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้ารถยนต์ของท่านนั้นใช้งานไม่มาก แต่ถ้ารถยนต์ของท่านนั้นซื้อปั๊มน้ำมาจากตลาดทั่วๆไป การใช้งานหรืออายุการใช้งานของมันนั้นจะอยู่ที่เจ็ดปีหรือขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านด้วย และที่สำคัญท่านจะต้องเติมน้ำอยู่บ่อย อาทิตย์ละอาจจะเป็นลิตร จะเติมมากเติมน้อยขึ้นอยู่กับการรั่วขึ้นอยู่การชำรุดของปั๊มน้ำของท่านนั้นมากหรือน้อย การรั่วของน้ำในระบบหล่อเย็นนั้นบางครั้งปั๊มน้ำก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เกิดจากระบบอื่นนั่นหมายถึงระบบเครื่องยนต์ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องโยงไปถึงประเก็นฝาสูบและฝาสูบนั้นเกิดการโก่งสาเหตุที่เกิดการโก่งก็เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ของท่านนั้นมีความร้อนสะสมในระบบนั้นมายาวนานเกินไปทำให้เหล็กที่เป็นโพรงของส่วนบนในเครื่องยนต์นั้นเกิดการบิดตัว เพราะฉะนั้นในบางครั้งในบางคันของรถยนต์นั้นอาจจะเกิดการดับระหว่างทางหรือระหว่างที่ท่านขับนั้นก็เป็นไปได้ วิธีสังเกตด้วยตนเองอย่างง่ายๆเมื่อปั๊มน้ำของท่านนั้นเริ่มเสียโดยการรู้สึกจากระบบปรับอากาศของท่านนั้นไม่เย็น สาเหตุที่ไม่เย็นก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราไปฟังกัน สาเหตุที่แอร์ไม่เย็นนั้นเนื่องจากว่าความร้อนที่อยู่หน้าหม้อน้ำนั้นเกิดขึ้นสูงเนื่องจากปั๊มน้ำนั้นชำรุดเสียหายทำให้ระบบอุณหภูมิของเครื่องยนต์นั้นสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อปั๊มน้ำไม่สามารถที่จะรักษาอุณหภูมิของน้ำได้เนื่องจากว่าน้ำนั้นรั่วไหล ทำให้ระบบระบายความร้อนของแผงแอร์ซึ่งอยู่หน้าหม้อน้ำนี้เกิดอุณหภูมิสูง เมื่อเกิดอุณหภูมิสูงนั้นการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่าง น้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ที่ไหลมาจากคอมเพรสเซอร์เพื่อจะผ่านมาที่แผงคอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อน เพื่อเกิดการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวและไหลต่อไปยังระบบปรับอากาศของรถยนต์ เกิดการระบายความร้อนที่ไม่ดีพอ จึงทำให้รถยนต์นั้น เกิดแอร์นั้นไม่เย็น การไม่เย็นนั้นเกิดขึ้นในสองกรณี กรณีแรกถ้าเป็นรถยนต์ใหม่ๆนั้น จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดอุณหภูมิ แล้วตัดการทำงานของระบบปรับอากาศ กรณีที่สองถ้าไม่ใช่รถยนต์ใหม่ การไม่เย็นนั้นเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เนื่องจากแผงด้านหน้าที่อยู่หน้าหม้อน้ำนี้ไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีนั่นเอง สิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อวาล์วน้ำของท่านนั้นชำรุดเสียหายขณะขับหรืออยู่บนถนน สิ่งที่ปรากฏให้ท่านเห็นนั้นก็คือท่อน้ำด้านบนนั้นจะหลุด สาเหตุที่มันหลุดก็เนื่องจากว่าความร้อนที่อยู่ในเครื่องยนต์นั้นไม่มีทางออก มันหมายถึงน้ำนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้น มันจึงดันให้ท่อน้ำนั้นหลุดออกมาทันที